กราบสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ วันนี้ผมก็อยู่ที่
อืมจะขี่รถจอดนี่ของรถตู้
อำเภอ พิมายนะฮะ
จะขี่ของรถจอดเนี่ยของรถตู้แล้ว
เรามาดูรถนักเรียนนะครับพอดี มาจากกรุงเทพนะครับ ก็เลยแวะเข้ามาดูนะครับ
ตะกี้รถจอดนี่ตะกี้
รถคันนี้ เคย โทรมาขายให้แล้ว ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ตอนนี้ก็
เจ้าของ
สองพันสิบ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด วะ จำไม่ได้แล้ว <laughs> จำพศเกิดไม่ได้เออพศ ไม่ได้นะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันครับรถคันนี้ ตั้งแต่ สองพันยี่สิบ ก็เขาว่าเขาทำสีใหม่นะครับตอนนั้นยังไม่ได้ราคากันนะครับ เขาวิ่งนักเรียนอยู่นะครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะมา ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะได้ราคากันไหมครับนี่ ไป เลยครับเนี่ยตามพี่เสื้อแดงไปเลยครับมาดูกันครับเขาทำสีเรียบร้อยแล้วโอ้โห โคราชโอซนมาเนี่ยนะนาย โอ้ ไปเดี๋ยวไปลงไปดูกันเลยครับ โอ้ ทำสีเรียบร้อยแล้ว จอดนานยังครับเนี่ย
จอด ฝึกปิดเทอมนักเรียนปิดเทอม
โอ้ โอ้เห็ดสีเอาตีนี่
ครับ เมื่อมาดูจุดก่อนกำลังแกะเลยนี่แหละว่าคนนี้เรามาดูจุดก่อนครับ
อืม สีเท้าวะ
พ่นครับแต่ว่าเป็น พ่นกาวธรรมดา
ตู้มันก็ ไม่ได้ซ่อมนะแค่ทาสี
แต่ว่า เรื่องทะเบียนนี่ ถามเขาเมื่อกี้เขาว่าพื้นตะขาดเดือนที่แล้วนี่ครับ
อืมเพราะผมเบิ่งขาดปี สองสองอะไรนะ สอง ขาด หกสี่ ส่งท้าย F B R อีสุ คัสซีชีต้าครับคัสซีบรรทุก เดี๋ยวค่อยดูข้างใน สีมันก็ทำสีใหม่นะครับ เนี่ย ดูในโทรศัพท์อาจจะสวยหน่อยครับแต่ดู ตัวจริงไม่เท่าไหร่ครับ กระเป๋าครับหกเมตรครับคันนี้ หกเมตรหกเมตร นี่ฮะใส่ไฟ แอล อี ดี อย่างดีเลย นี่ฮะก็พอได้ครับพอได้สี สีพอได้ ดูไกลๆครับต้องดูไกลๆดูไกลไม่ได้ สีชีตราเลย มีผุหน่อยครับ ช่วงล่าง เอฟ บี อาร์ เลยรถกรุงเทพเก่าครับตรงนี้ ถ้าไม่พ่นสีมันจะเป็นสเตนเลสครับตัวนี้ พวกลูกยางก็นานแล้วครับรถหลายปีแล้ว ลูกยงลูกยาง คันหน้าก็เป็นคันหน้า F นะครับ ดูเป็น power ยัง พวงมาลัยเป็นของร้อยสิบห้า แปลงของร้อยสิบห้าใส่ นี่ฮะ ลูกหมากใช้
เนี่ย
สายไฟรัดไว้
เอารถอีกคันหนึงดู
นี่ฮะ
บัว โอ้แต่ว่าหลับอยู่เนี่ยอดนอนแล้วก็แห้งแล้ว
คลาสสิกดีอยู่ครับคันนี้ ดูกระจก นี่ฮะ กระจกตรงนี้นี่สองบานคลาสสิกดีเลย แล้วก็มีกระจกข้างบนอีกด้วย มาเดี๋ยวมาดูภายในครับ หึ อะไร เกียร์ ที เอ็กซ์ เกียร์ ที เอ็กซ์ เครื่อง หก บี บี เช็คน้ำมันเครื่องยังไง
เครื่องเช็คไหม
ฮะ
เครื่องเช็คไหมบิ้วไหมเลย
บิวใหม่ บิวใหม่นานยัง
ก็ ยัง
นอนเครื่องบ่มี
ยังไม่นาถึง สองปีนะครับจากจากปีนี่แหละประมาณปีนี้
น้ำมันเครื่องขาด
น้ำมันเครื่องบ่มี
จอตะเกียงไว้ครับหนาดำๆนะ
ภายในสเตนเลส
ยังไงจุ่มได้หน่อยๆมันเครื่อง
หืม
จุ่มได้หน่อยๆติดไป
มาไว้ในเป็นสเตนเลสหมดแล้วครับ เงาเงาดีเลย นี่ฮะสิบแปดที่นั่ง แปดที่นั่งเบาะเบอร์ก็ไม่สวยแล้ว โมมีน้ำมันเครื่องบ่ครับเบิ่งอยู่หันมาเทใส่ก็ได้ตัวไหน
นี่เสีย
อยู่แถวๆนี่แหละ นี่มีแต่น้ำมันเครื่องตัวนี้ตุ่งน้ำมันเครื่องเยอะแยะ นี่ข้างล่างไหม พัดลมไม่มีมีอันเดียว
ได้แล้วถุงน้ำมันเครื่องเก่า
เออลงไปดึงมึงตัว โอ้
เรื่อง เรื่องโอนเรื่องอะไรเขา ยังไงเลยครับมัน โอนอย่างเพื่อ
เป็นยัง
เงียบบ่
เป็นไร
เจ้าของเก็บไปทำงาน
ฮะ
เรื่อง
แม่น
เรื่องโอนนี่โอนยากไหมครับโอน
อาทิตย์เลย โอนยากแบบไหน
โอนจะโอนลอยหรือว่าโอนแบบไหน ทำงานคืออะไร
โอนโอนร้อยอย่างเดียวเลยของผมไม่ไม่เอารถไปโอนหรอก
ครับ
เอาเอาหน้าเล่มมาหน่อย เล่มเล่มทะเบียนอยู่ไหน
เรียนไม่อยู่
โทรให้แกเอาหน้าเล่มมันชื่อใคร เอามาเบิ้งตอนนั้นได้เช็คเบิ้งวะพ่อ
หืม
ได้เช็ครถเบิ้งวะ เฮ้ยได้เช็คหมายเลขทะเบียนอย่างไรวะ
จำบ่ได้เลย
หืม
โดนนะมั้ง
หืม อ่ะ พอแล้ว เทใส่เบิร์ดเลยดิ
สั่งเบิดเลย
หืม เครื่องมันเอียงสิดิ
ยักเลย
ปิดฝาไว้
เล็มยึดกันไหนละปู่
ปิดฝานี่ไหมฝาเครื่องโยนลงไปข้างล่าง
วุดเราก็เสียเออ
ปูออกมาอย่าง มาอะไรกัน
เราก็รถไปของกำลังมา
ครับสตาร์ท มีน้ำปะ
อืม
อืม เอาละ
ตรวจหน้าดำนะครับน้ำมันเครื่องติดนิดเดียว
เกิดก็ทำไมได้ทำ
หืม
สักปีหนึ่ง
สักปีแต่ว่าจะเป็นไกด์เราจะแค่เดินไปผีไม้แล้วไปตลาด
มีน้ำมีน้ำเหรอ
ไม่แต่เมื่อสองท่านไปถึงไปจอดหน้าบ้านเลยสองที่ตรงเรียนจอดยาว เพราะว่าทางเรียนปิด
เรียนคิดถึง
ไม่ถึงจอดยาวเลย
อ่ามีอยู่
หืม
น้ำมีอยู่แต่ว่าถึง
เออเป็นยังมีเติมสตาร์ทเลย นี่ ถ้ามันมีจกถือมันได้อยู่แล้วล่ะ ลงก่อนเลย ไปลงก่อนเลยไปไป
แบตมีไฟไหมนะ
มีไฟ
อ่าเนาะ แบตต่อที่ไหนแล้วเนาะ
แบตอ่อน
แบตอ่อน
แบตลงไฟ
แบตหมด
ไฟลงนวลอีกนิดไหม
แล้วเราคงตัวช้า
น้ำมันไม่ลง
โอ้ไม่ใช่ครับทำไมล่ะ ลง เราใส่เราใส่ปุ๊บปุ๊บแป๊บ ปุ๊บแป๊บเดียว ใช่
ลองทับตรงนี้นะ เอาออกเลยก็ได้ครับเนี่ย มีเบรกมีอย่างบ่ล่ะเนี่ย ถอยหลังเอาไม้ออกก่อนนะ ถอยหลังเอาไม้ออกก่อน มาเครื่องก็ใช้ได้ครับเครื่อง มีเบรกปะล่ะ โอ้เบรกอยู่ดีเลยครับ ทะเบียนขาดปีหนึ่งนะครับ เพิ่งขาดเมื่อกี้ โอ้ ตู้ผู้โคบเลย เบรกแห้งเลย ไฟเบรกออกไหม ฮะ อ๋อไฟเบรกออกข้างเดียวเหรอ
เพราะว่า ต้องการได้หรอทางเขาว่าเป็น แอล อี ดี แอล อี ดี จะมา
อ๋อ
ทำไมวางนี้
เหรอ
ครับทำไงทักทีดิ
มองยังไป
โอ้ออกสองข้างอยู่ครับเป็น แอล อี ดี
ปกติของไฟไม่ต้องห่วง ไฟ แอล อี ดี มันมุดตรงไหน
อ่ะถอยขึ้นโนนดิ
ไฟเป๊ะทุกอย่างเลย
โดนแสงไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ไฟ นอกกล้องเห็นชัดเลย โอ้แรงครับหกสูบครับ หกสูบห้าเกียร์ ของไทย พี ที เอ็กซ์ นะ นะฮะ เดี๋ยวก็จบครับคันนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะครับ ไม่รู้จะถึงกี่โมงครับตอนนี้เนี่ยฮะสี่โมงแล้วครับสี่โมงแล้วนะฮะนี่จบครับกับคันนี้นะ เครื่อง หก บี บี นี่ฮะ ห้าเกียร์ครับเกียร์เป็นเกียร์ ที เอ็กซ์ ประกอบเฟืองท้ายช่วงล่างเป็น เอฟ วี อาร์ พวงมาลัยธรรมดาครับ นี่ฮะ ทำสีใหม่นะครับก็ดูแบบนี้ก็ดูไกลๆก็โอเคครับสีนะแต่พวกลูกยางนี่กรอบหมดแล้วครับรถนานหลายปีแล้วครับตอนนี้ นี่ฮะคนหากันเยอะเลยครับรถวิ่งนักเรียนสิบแปดที่นั่งเนี่ย มาลองมาดูตัวนี้ครับเอกสารครบๆเลย ทะเบียนขาดปีหนึ่งนะครับทะเบียนขาดปีหนึ่ง นะฮะปีไม่กี่บาทแล้วครับสองพันกว่าบาทตรงนี้ ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับเดี๋ยวมี อ่า เหตุการณ์แบบไหนเดี๋ยวค่อยมา ดูเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูกันนะครับ แล้วก็อ่า ระบบไฟออกหมดนะครับระบบไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟ แอล อี ดี พัดลมมีตัวเดียวก็ยังติด <laughs> ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะใครคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ